สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้ผมก็มีนาฬิกา G-Shock ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เอามาให้ทุกคนได้รู้จักกัน นี่ครับ เจ้า GAX-100MA สาเหตุที่นาฬิกาตัวนี้น่าสนใจก็เพราะว่า ถ้าเทียบกับนาฬิกา G-Shock ที่มีราคาใกล้เคียงกันนะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันที่เยอะมากกว่า มีออปชันที่เยอะมากกว่า และที่สำคัญ รุ่นนี้มีความทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้มากกว่า ในส่วนฟังก์ชันผมขอยกตัวอย่างฟังก์ชันหนึ่งให้ดู ถ้าเทียบกับราคาใกล้ๆกันเลยนะ เจ้า GAX-100 ตัวนี้มีระบบเทอร์โมมิเตอร์หรือระบบการวัดอุณหภูมิ ขอกดปุ่มขวาล่างให้ดูนะครับ นี่เลย มันจะเข้าสู่การวัดอุณหภูมิทันทีเห็นไหมครับ ผมว่ารุ่นนี้น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับ และเมื่อเทียบกับราคารุ่นทั่วไป พบว่ารุ่นนี้ราคาต่ำกว่ารุ่นอื่นๆ เพราะว่ารุ่นนี้ถูกวางจำหน่ายมาตั้งแต่ประมาณปี 2016 แล้ว คือออกมานานแล้วนะครับ มันทำให้ราคาตัวนี้มีราคาที่ลดต่ำลงมา นั่นแหละครับ ความน่าสนใจของนาฬิกาตัวนี้ เอาละครับเพื่อนๆ เราจะมารู้จักชื่อรุ่นของนาฬิกาตัวนี้กันว่ารุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นเต็มๆของเขานะคือ นาฬิกา Casio G-Shock G-Lide GAX 100 MA-2 ATR รหัสโมดูลเครื่องคือ 5484 ในสำหรับการออกแบบดีไซน์ของนาฬิกาตัวนี้นะจะถูกออกแบบดีไซน์ให้เหมาะกับคนที่เล่นกีฬาทางน้ำยกตัวอย่างเช่นคนที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดนะครับคนที่เล่นสกูตเตอร์หรือเจ็ตสกีนะครับเพราะการออกแบบต่างๆเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นการออกแบบที่ดูเวลาได้ง่ายครับ สังเกตเข็มยาวตรงนี้เข็มนาทีก็จะมีปลายลูกศร ในส่วนของ marker นะครับก็จะเป็น marker ที่มีขนาดใหญ่ หน้าจอนะครับดิจิตอลเนี่ยก็จะมีการแบ่งสัดแบ่งส่วนกันได้อย่างชัดเจน แล้วก็สามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับนี่แหละนี่คือการออกแบบของเขา และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งการใช้สีสันต่างๆ และการออกแบบต่างๆเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแบบแนว street นะครับออกแนวแบบทำงานก็ได้ลุยๆก็ได้อันนี้คือที่มาของนาฬิกาตัวนี้นะครับเอาละเรามาซูมกันดูแบบใกล้ๆดีกว่าว่ารุ่นนี้มีความสวยงามอย่างไรนี่ครับสังเกตนี่พอผมกดวัดอุณหภูมิไหมนะมันก็จะวัดอุณหภูมิให้เลย คือตอนนี้ที่บ้านผมกำลังฝนตกอยู่นะครับก็จะวัดอุณหภูมิมาค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้พูดถึงคุณสมบัติก่อนนะพอดีชี้ในเรื่องนี้ รุ่นนี้นะครับสามารถวัดอุณหภูมินะครับได้ตั้งแต่-10 องศาจนถึง 60 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนี่เลยนะครับและพูดถึงหน้าจอเพื่อนๆดูที่หน้าจอด้านใน หน้าจอด้านในเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยอะนะครับเพราะว่าใช้ระบบ LCD ธรรมดาพื้นหลังเป็นสีขาวตัวเลขเป็นสีดำและเมื่อพูดถึงฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็ขอพูดถึงฟังก์ชันอื่นๆอีก รุ่นนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถดูในส่วนของกราฟดวงจันทร์ได้ แล้วก็ดูในส่วนของความสูงของคลื่นได้นะครับและอย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เล่นกีฬาทางน้ำโดยเฉพาะนะครับกดปุ่มซ้ายล่างนี้ดูเห็นไหม type ความสูงของคลื่นสามารถดูความสูงของคลื่นได้นะครับและด้านบนก็จะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้คลื่นสูงขนาดไหนแล้วนะครับนี่เลยขอกลับหน้าแรกให้ดูก่อนนะครับโอเคเรามาดูความสวยงามกัน ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยก็มีจุดเด่นนะ เนื่องจากรุ่นนี้นะครับมีการใช้สีสันที่เป็นสีแววแบบนี้เพื่อนๆดู นอกจากมันดูสวยงามและมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มันยังสามารถทำความสะอาดได้ง่าย นี่คือจุดเด่นของเขานะเห็นไหมตัวของกรอบเนี่ยจะเป็นสีแววทั้งหมดเลย ถ้าเทียบกับสีด้านๆนะครับ สีด้านๆเนี่ยถ้าโดนอะไรไปนิดๆหน่อยๆนะ มันก็จะเช็ดออกได้ยาก แต่ถ้าเป็นสีแววแบบนี้มันจะเช็ดออกได้ง่าย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นคุณสมบัติเด่นของเขาอีกเหมือนกัน นี่ครับ ให้ดูโดยรวมมันจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆดู มันจะดูเวลาได้ชัดเจนเลยอะแล้วก็มีตัวเรือนที่ขนาดใหญ่นะครับ สีก็จะเป็นสีแบบ marble หรือสีแบบหินอ่อนนั่นเอง นี่ครับ นี่คือสายของเขา ผมชอบนะพอเป็นสีฟ้าแบบนี้มันก็ยังถือว่าสุภาพอยู่นะครับ ยังสามารถใส่ทำงานก็ได้ หรือว่าใส่เที่ยวก็ได้ นี่คือฝาหลังของเขา และจุดเด่นบนฝาหลังเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ในส่วนของตรงนี้เลย Japan Move เห็นไหมครับ Japan Move คือเครื่องเนี่ยทำในประเทศญี่ปุ่น คือเครื่องที่มีคุณภาพนะครับ Case in China ประกอบในประเทศจีน และด้านหลังในส่วนนี้จะมีการบอกในส่วนของ Water Resist 20 บาร์ คือสามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง 200 เมตรด้วยกันนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของสีฟ้า ผมให้ดูรหัสแล้วยังพูดรหัสอีกรอบหนึ่งนี่ครับ GAX 100 MA-2 นะครับ นี่คือสีฟ้า สวยเนาะ นี่เลยนะครับ เอาให้ดูสีไฟด้วย ไฟมันจะเป็นแบบนี้ เป็นไฟสีส้มนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่งเนี่ยต้องบอกเราเป็นสีที่มีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ คือสีเขียว นี่เลย สีเขียวนะครับทำไมสีเขียวถึงมีความพิเศษหลายๆคนอาจจะสงสัย เมื่อเราปิดไฟครับ และเราส่งไฟ backlight ไปที่ตัวเรือนของนาฬิกา นาฬิกาตัวนี้นะครับจะส่องแสงสว่างมาในตอนคืนแบบนี้เลย ผมว่าสวยอ่ะ มันดูโดดเด่นดี เพื่อนๆนึกภาพกำลังไปเที่ยวตอนกลางคืนอยู่แล้วมีไฟ backlight ฉายมาที่นาฬิกา โอ้โห แสงมันก็ส่องมาแบบนี้นะครับ มันเท่มาก ผมบอกเลยมันเท่มากๆเลยนะครับ คราวนี้กลับมาดูที่นาฬิกากันต่อ แต่จุดด้อยจุดหนึ่งนะ ถ้าเป็นสีเขียวนะที่ผมเห็นและผมสังเกตได้นะครับ ก็คือในส่วนนี้ ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลด้านใน สังเกตครับตัวเลขมันจะเป็นสีเขียว ถึงแม้ว่าตัวเลขจะเป็นสีเขียว ซึ่งมันถือว่าเป็นจุดเด่นนะ แต่ผมก็มองว่าเป็นจุดด้อย เพราะว่าด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ reverse LCD พื้นหลังจะเป็นสีดำ ตัวเลขจะเป็นสีเขียวแบบเนี้ย ถ้าในตอนกลางวันเนี่ยมันจะมองค่อนข้างยากนิดนึง ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของเข็มแล้ว marker จะเป็นสีเขียว เข็มจะเป็นสีขาวตรงนี้แหละ มันก็ช่วยในเรื่องของการดูเวลาในตอนกลางวันอีกทำให้เราสามารถดูเวลาในตอนกลางวันได้ง่ายขึ้นนะครับ พูดถึงการดูเวลารุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Auto Light หรือระบบพลิกข้อมือไฟติดด้วยนะ ขอกดได้ดูก่อน ถ้าไฟธรรมดาสีเขียวจะเป็นแบบนี้ เป็นไฟสีส้มแบบนี้นะครับ และถ้าเรากดค้างไว้ 5 วินาทีก็จะเข้าสู่ระบบ Auto Light 1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ Auto Light แบบนี้ นี่มีระบบ Auto Light ด้วยนะ ฟังก์ชันเรียกได้ว่าครบถ้วนครบถ้วนมากๆเลยนะครับ คราวนี้ดูในส่วนตัวเรือนกันต่ออ๋อเกือบลืมให้ดูรหัสละ รหัสของเขาจะเป็นรหัสนี้เลย GAX 100 MB เห็นชัดไหมครับ GAX 100 MB-3 ATR โมดูลเครื่องคือ 5485 นะครับ เอาล่ะ มาดูความสวยงามมันต่อ นี่คือความสวยงามของนาฬิกาตัวนี้นะครับ สีเขียวมันก็จะให้ลุคอีกแบบหนึ่งนะ มันก็ดูแบบสดใส แล้วก็โดดเด่น ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบนาฬิกาอะไรที่เป็นสีเขียวๆนะ ผมว่ามันสวยเลยแหละนะครับ และลายก็จะเป็นแบบ marble เป็นลายหินอ่อนนะครับ ด้านหลัง ตัวนี้ผมลอกสติกเกอร์ CMG ออกแล้วนะ เพราะว่าจะโชว์ตรงนี้ มันจะมีเขียนเลยว่า anti magnetic นะครับ ก็คือในส่วนของการทนทานต่อแรงขึ้นทนทานต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้มันผ่าน ISO 764 ด้วยนะครับ ซึ่งเหนือกว่า G-Shock รุ่นทั่วไป ตรงนี้นะครับ Shock Absorbing Structure รุ่นนี้สามารถทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนได้นั่นเองนะครับ คือทนได้ทั้งแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ทนทานทั้งแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตร ฟังก์ชันครบถ้วนจริงๆนะครับสำหรับนาฬิกาตัวนี้ กลับมาดูที่หน้าด้านหน้ากันต่อ นี่ครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยเนาะ พลิกไปตามมุมต่างๆ ผมว่ามีใครหลายๆคนแหละคงถูกใจตัวนี้แล้วแหละนะครับ นี่เลยสีเขียวสวยมาก คราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างว่าฟังก์ชันตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับฟังก์ชันเอาละกดให้ดูเลย อย่างที่บอกไปครับ ถ้ากดปุ่มขวาล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้นะครับ นี่ มันจะต้องตั้งไว้สักแป๊บนึงนะแล้วมันจะวัดขึ้นมา เอาละกลับสู่อันหน้าเดิมกันต่อหน้าเดิมกันก่อนนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหรือปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง เขาจะเข้าสู่ tide หรือความสูงของคลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถดูในส่วนของกราฟดวงจันทร์ได้นี่ครับมันชี้ตรงนี้ละนะครับคลื่นกำลังจะขึ้นสูงละนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง จะเข้าสู่ stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ครับ TMR คือ timer นาฬิการุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ World Time รุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกนะครับได้มากถึง 48 เมืองทั่วโลก Alarm ตั้งปลุก รุ่นนี้นะครับสามารถตั้งปลุกได้มากถึง 5 ครั้งนะครับรวมถึงการเลื่อนปลุกด้วยหรือ snooze นะครับแล้วรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบการแจ้งเตือนรายชั่วโมงด้วยนะครับโอ้โห คือผมว่า GAX 100เนี่ยนะครับมันให้ฟังก์ชันมาครบ แล้วก็เยอะกว่านาฬิการุ่นทั่วไปจริงๆ อันนี้บอกเลยจริงๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็เข้าสู่หน้าแรกของนาฬิกาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของขนาดน้ำหนักและราคากันบ้างครับ วัดจากทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยนาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยน้ำขนาดอยู่ที่ประมาณ 51.3 มิลครับ ความลึกของกรอบนะครับอยู่ที่ 16.9 มิล น้ำหนักนะครับนาฬิกาตัวนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 70 กรัมเท่านั้นเอง คือตัวเรือนของเขานะจะเท่ากับนาฬิการุ่น GA 100 หรือ GA 110 ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนกรอบหรือเปลี่ยนสายได้ เกิดเพื่อนๆซื้อไปเพื่อนๆบอกว่าไอ้สีแบบ Marble เนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากันไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ก็สามารถไปซื้อกรอบของ GA 100 สีดำมาใส่ก็ได้หรือ GA 110 มาใส่ก็ได้นะครับ มันสามารถใส่ได้เช่นกัน คราวนี้มาดูเรื่องราคากันบ้าง นี่คือจุดเด่นของนาฬิกาตัวนี้เลย ราคาเต็มนะครับ บอกเลยว่าราคาเต็มบอกราคาเต็มก่อนนะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6,900 บาท อันนี้คือราคาเต็มนะครับ จากการสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะ ราคาลดแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 3,990 บาท ถึง 4,990 บาท แต่ขอกระซิบบอกนิดนึง ผมไปเจอร้านที่มีราคาถูกมากๆ หลายร้าน ขายต่ำกว่าราคา 3,500 นะครับ เพื่อนๆลองหาดู ตรงนี้ผมไม่อยากที่จะไปบัฟใครหรือไปให้แบบประมาณว่า เฮ้ยร้านนู้นถูกกว่าร้านนี้นะ อยากจะให้เป็นข้อมูลเท่านั้นเองว่าตัวนี้มันขายกันถูกมากๆณเวลานี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าไฟมันสวย มีระบบพลิกข้อมือไฟติด มีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็ ทนทานกว่ารุ่นอื่นๆ เพราะมีสามารถที่จะทนทานต่อแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยโดยการผ่านมาตรฐาน ISO 764 มาเรียบร้อยแล้ว คือ ฟังก์ชันและราคาเนี่ยผมเรียกว่าผมบอกเลยนะว่ารุ่นนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอใส่นาฬิกาตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมว่าใส่แล้วมันเป็นอย่างไร ขอเริ่มจากในส่วนของสีฟ้าก่อน สีฟ้ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดูสดใส สวยงาม แล้วก็ดูเท่ๆนะ เหมาะกับคนที่ชอบแต่งกายแบบแฟชั่นแนว street อะผมว่าเหมาะเลยนะครับ ต่อมาสีเขียว สีเขียวนะ ถ้าแบบเปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้ ก็ออกแนวแบบ สดใสสดใสนิดนึงนะครับ เท่ๆนิดนึง แล้วเวลาปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วเราโดนไฟ black light นะครับ มันจะสะท้อนแสงแบบนี้เลยครับ ผมว่ามันเท่มาก สีเขียวเนี่ย มันเท่จริงๆในตอนคืนมันเท่มากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวครั้งถัดไปถ้าเจอนาฬิกาที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้จะมาทำให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ